Scenario ที่ สิบเอ็ด Post-operative wound management เรียนเชิญภาคภูมิ วงศ์เชิดชัยะ อันนี้เป็นตัวอย่าง scenario ที่ สิบเอ็ด นะครับ Data from Post-operative Wound Management Australian Family Physician Volume สี่สิบสอง นะครับ อันนี้ก็เอ่อเป็น ห้าข้อของเรื่อง Post-operative Wound Management นะครับ คำถามข้อแรกนะครับ Please find more evidence to support or against the practice of wound dressing นะครับเอ่ออันนี้เป็น paper แรกที่หามานะครับ เป็นเรื่อง early versus delay dressing removal after primary closure of clean and clean contaminated surgical wounds นะครับเอ่อซึ่ง paper นี้เป็นรวม สี่ อาร์ ซี ที นะครับ ก็ จะเปรียบเทียบระหว่าง early dressing removal นะครับ ก็คือน้อยกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง กับ delay dressing removal คือมากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ว่ามีผลแตกต่างกันไหมในเรื่องของ การเกิด superficial surgical site infection ภายใน สามสิบ วันนะครับ superficial wound dehiscence ภายใน สามสิบ วัน แล้วก็ side effect อื่นๆนะครับ ภายใน สามสิบ วันเหมือนกัน ก็จาก paper นี้สรุปได้ว่า ไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ ว่าจะเปิดแผลก่อน สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือว่าจะ delay เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็ไม่ได้มีผลแตกต่างกันนะครับ อันนี้ paper ที่ สอง ครับ เรื่อง early versus delay post-operative bathing or showering to prevent wound complication นะครับอันนี้เป็น paper จาก Cochrane Library นะครับ เป็น จาก paper ที่เขาหามาจะมีแค่ paper เดียวหรือว่าหนึ่ง study นะครับ ที่สามารถนำมาแปลผลได้นะครับ ก็คือเปรียบเทียบระหว่างการเปิดแผลหลังจาก สิบสอง ชั่วโมง หลังจากผ่าตัดนะครับ แล้วก็อาบน้ำได้เลย กับการเปิดแผลหลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อาบน้ำได้ตามปกตินะครับ ว่า การเปิดแผลหลังจาก สิบสอง ชั่วโมง หรือว่าการเปิดแผลหลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมง มีความแตกต่างกันที่จะทำให้เกิด surgical site infection ไหมนะครับ ซึ่ง ผลจาก paper นี้ก็คือ ไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ จะเปิดแผลหลังจาก สิบสอง ชั่วโมง หรือว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ได้นะครับ อันนี้เป็น paper ที่ สาม นะครับเอ่อ paper เรื่อง wound cleansing water or saline นะครับ อันนี้เป็น เก้า study นะครับ ซึ่งเอ่อเปรียบเทียบระหว่างการใช้ tap water หรือว่าการใช้ normal saline ในการทำแผลนะครับ ซึ่ง ดูผลว่ามี rate of infection แล้วก็ wound healing เป็นยังไงนะครับ Outcome ของ paper นี้นะครับ ก็คือเอ่อแปด study จากเก้า study ที่เขารวบรวมมาครับบอกว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันในเรื่องของ rate of infection หรือว่าเรื่องของ wound healing นะครับ แต่ว่าจะมีหนึ่ง paper นะครับที่บอกว่าตัว tap water จะลด rate ของ infection ได้ดีกว่าตัว normal saline นะครับ อันนี้เป็น paper ที่ สี่ นะครับ เรื่อง First Line Interactive Wound Dressing Update นะครับ ก็เป็น paper paper นี้เป็น literature review นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเรื่องการใช้ interactive wound dressing อะครับ ก็จะทำให้บริเวณแผลมีความชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็มีการ promote wound healing ได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งตัวอย่างการใช้ interactive wound dressing นะครับ อย่างเช่น semi permeable films การใช้โฟมนะครับ hydroactive หรือว่าการใช้ hydrocolloid หรือ hydrogel นะครับ ซึ่งแต่ละอย่างก็จะมีข้อเสียแล้วก็ข้อดีแตกต่างกันนะครับ อันนี้เป็นอีก paper หนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง interactive wound dressing นะครับ ซึ่งเอ่อ outcome ของ paper นี้ก็จะเหมือนกับ paper เมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือบอกว่าการใช้ interactive wound dressing จะมีผลทำให้ promote wound healing ได้ดีมากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็จะต้องเลือกใช้ให้ถูกกับแผลนะครับว่าแผลแบบนี้ต้องใช้ interactive wound dressing แบบไหนนะครับ อันนี้เป็นคำถามข้อที่ สองถามว่าถ้าท่านเป็น super chief จะทำยังไงนะครับ ก็ขออนุญาตรีวิวสั้นๆเรื่อง surgical site infection ก่อนนะครับ definition ของตัว surgical site infection ก็คือการติดเชื้อหลังจากผ่าตัดนะครับ ติดเชื้อบริเวณแผลผ่าหรือว่าบริเวณเนื้อเยื่อที่ลึกเข้าไปนะครับ ซึ่งแบ่งเป็น สาม ประเภทนะครับ ก็คือ superficial นะครับ deep หรือว่า open นะครับ แล้วก็ประเภทสุดท้ายคือ organ หรือว่า space นะครับ ซึ่งดูจากรูปนี้ได้เลยนะครับ ตัวกลุ่ม superficial ก็คือจะติดเชื้อบริเวณ skin แล้วก็ subcutaneous tissue นะครับ ซึ่งจะติดเชื้อได้ตั้งแต่ สามสิบ วันถึง หนึ่ง ปีหลังจากผ่าตัดนะครับข้อ สอง ก็คือเป็น deep หรือว่า open incisional infection นะครับ จะติดเชื้อ สามสิบถึงเก้าสิบ วันหลังจากผ่าตัดนะครับ บริเวณที่ติดเชื้อจะติดเชื้อที่ fascia แล้วก็ muscle นะครับ ข้อ สาม ก็คือเรื่อง organ หรือ space incisional infection นะครับ อันนี้จะติดเชื้อหลังจากผ่าตัด สามสิบถึงเก้าสิบ วันเหมือนกันครับ บริเวณที่ติดเชื้อจะเป็น organ หรือว่า space ที่ลึกลงไปนะครับ ก็อันนี้เป็น sign symptom ของของ surgical site infection สาม ประเภทเมื่อกี้ที่พูดมานะครับ ดูตามตารางได้เลยนะครับ อันนี้เป็น risk factor ของผู้ป่วยนะครับ ที่จะทำให้เกิด surgical site infection นะครับ ตัวอย่าง risk factor อย่างเช่น obesity ดี เอ็ม smoking อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีนะครับ แล้วก็เรื่องการผ่าตัดในกลุ่ม colorectal surgery จะมี risk factor ที่จะทำให้เกิด surgical site infection ได้มากกว่าการผ่าตัดอื่นนะครับ แล้วก็ เรื่องการดูแลแผลของ ของ เพื่อที่จะป้องกันตัว surgical site infection นะครับ ก็จะ แนะนำว่าให้ปิดแผลไว้ก่อน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากผ่าตัดยังไม่ต้องเปิดแผลนะครับ แล้วก็อาจจะ delay ไปถึง สี่ วันได้แล้วค่อยเปิดนะครับ แล้วก็เรื่อง ในกรณีที่มันมีแผลรั่วแผลซึมหรือว่ามีอาการที่ผิดปกติบริเวณแผลก็อาจจะแนะนำให้เปิดแผลก่อนได้ครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายจะเป็นตัวหนังสือที่ ที่นำมาพูดในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่อง Best Practice Statement นะครับ Post-operative Wound Care Reducing the Risk of Surgical Site Infection นะครับ หนังสืออันนี้เป็นของ Wounds ยู เค นะครับ แล้วก็ หัวข้อเรื่อง Antimicrobial Stewardship Practice นะครับ ก็ในกลุ่ม Microbiological Sampling นะครับ เขาจะ ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับ ว่าจะทำหรือไม่ทำ แต่ว่าที่เราทำอะครับ ก็คือจะทำเพื่อให้ดูว่าจะเลือกใช้ antibiotic ตัวไหนจะได้ตรงกลุ่มนะครับ แล้วก็จะจะเริ่มยา antibiotic เมื่อไหร่ก็คือดูว่ามี systemic เอ่อ sign and symptom ไหมนะครับ ถ้ามี systemic sign and symptom ก็เริ่มได้เลย หรือว่าบริเวณแผลมี แดงมากกว่า ห้า เซนนะครับ แล้วก็มี skin necrosis นะครับ ก็จะเริ่ม antibiotic ได้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับ เคสตัวอย่างคนนี้นะครับ ก็คิดถึงเป็นกลุ่ม superficial surgical site infection นะครับเอ่อ antibiotic จะยังไม่เริ่มนะครับ แต่ว่าอาจจะส่งเป็นตัว pus gram stain culture ก่อน แล้วก็อาจจะส่ง ซี บี ซี หรือว่า hemoculture ด้วยครับ ข้อ สาม นะครับ การทำแผลที่ผ่านมาเหมาะสมหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ไปทีละอันนะครับ ก็อันแรกเลยเรื่อง dressing for the prevention of surgical site infection นะครับ อันนี้เป็น paper รวม ยี่สิบเก้า อาร์ ซี ที นะครับว่า การทำแผลหรือว่าการไม่ทำแผลหรือว่าการใช้แบบ alternative wound dressing มีผลกับ surgical site infection ยังไงนะครับ ใน paper นี้ก็อาจจะยังสรุปไม่ได้นะครับ เพราะว่า มีหลาย ๆ ปัจจัยที่ทำให้ มี bias เยอะ แล้วก็มี ทำให้ส่งผลต่อการแปลผลนะครับ ว่าแปลผลไม่ได้ ก็อันนี้เป็นเรื่อง povidone iodine in wound healing นะครับ ก็จาก paper นี้แนะนำว่าตัว povidone iodine สามารถใช้ได้นะครับ เป็น broad antimicrobial เอ่อ bactericidal agent นะครับ ก็ถ้าใช้ก็จะไม่ได้ทำให้เกิดการมีชื่อเชื้อดื้อยาขึ้นมาครับ ก็ paper นี้ก็แนะนำให้ใช้ได้เลยครับ แล้วก็อันนี้เป็น paper เกี่ยวกับเรื่องไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ ก็ paper นี้บอกว่าการใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะสามารถลดเอ่อ inflammation ได้นะครับ ถ้าใช้ในปริมาณที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ใช้ปริมาณมากเกินไปจะทำให้เกิดเป็น chronic inflammation แทน ซึ่งจากสรุปจาก paper สาม paper ที่ที่นำมาพูดนะครับ ก็ก็ situation เมื่อกี้ที่เป็นตัวอย่างก็ทำได้ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้อที่ สี่ เรื่องโควิด สิบเก้า pandemic และการฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า มีผลต่อการทำ wound dressing และการรักษาแผลอย่างไรนะครับ ก็จะยกมาสอง paper นะครับ paper แรกก็จะบอกว่าพอมีโควิด สิบเก้า จะทำให้คนมา follow up น้อยลง หรือว่ามีคน lost follow up เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของแผลของคนไข้อะครับ คนก็จะมี severity ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ปริมาณหรือว่าจำนวนคนไข้ที่มาหาหมอก็จะลดลงนะครับ ก็อันนี้เป็นอีก paper หนึ่งนะครับของ Up to Date ลองไปอ่านกันดูได้ครับ จะแบ่งเป็น สาม หัวข้อเรื่อง Chronic Wound Wound Healing and SARS-โควี ทู นะครับ Triaging Wound Care นะครับ แล้วก็ Wound Care Delivery นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ของ สอง paper ก็จะไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องการใช้โปรไบโอติกใน wound healing นะครับนำมาพูดสอง paper นะครับ paper แรกเรื่อง The Role of Topical Probiotics on Wound Healing A Review of Animal and Human Studies นะครับ ก็จาก paper นี้นะครับ ก็คือบอกว่าสามารถใช้โปรไบโอติกได้นะครับ แต่ว่าอาจจะ concern นิดนึงว่ายังมีบางคำถามที่ยังไม่สามารถตอบได้ว่าโปรไบโอติกที่ใช้ต้องใช้โดสเท่าไหร่นะครับ หรือว่ายังไม่ได้มี regimen ที่ recommend มาว่าแบบจะใช้โดสเท่านี้เท่านี้ได้นะครับ แล้วก็อีก paper หนึ่งเป็นเรื่อง probiotic and their effect on surgical wound healing นะครับ เป็น systematic review and new insight into the role of nanotechnology นะครับสรุป paper นี้นะครับ ก็คือบอกว่า ตัวโปรไบโอติกอะครับก็มีประโยชน์มากก็คืออาจจะช่วยในเรื่อง inhibit pathogen นะครับ แล้วก็เรื่อง risk of infection ก็จะน้อยลงนะครับ แล้วก็จะทำให้มี wound healing มากขึ้นนะครับ ก็คือสามารถใช้ได้แต่ว่าก็อาจจะต้องดู paper ที่จะทำหลังจากนี้หรือว่า paper อื่นๆที่จะมาสนับสนุนเรื่องโปรไบโอติกอะครับเพราะว่าอย่างที่บอกสอง paper จะพูดมาในมุมมองที่ค่อนข้างคล้ายกันก็คือใช้ได้แต่ว่ายังมีข้อจำกัดในการศึกษาอยู่นะครับ ขอบคุณครับ